คลิปนี้หลังจากตกปลาเสร็จเราก็ มาหาผัก
ให้กระต่าย
ยอดกระถินนะครับ ยอดกระถินตอนนี้ ฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี้ก็เลย 2-3 วันยอดกระถินมันค่อนข้าง เฮ้ย
เจอที่ จับปลาด้วยนี่
ไปพี่ไปเอากรรไกรมาสิเร็ว
เจอที่จับ
ไปหยิบกรรไกรมาตัดพ่อก็ลืมไป เร็วเข้า เราจะ เด็ดยอดกระถินนะทุกคนนะ เพื่อที่ เย็นนี้ เราจะ เมนูที่ จะทำก็คือส้มตำนะครับแล้วก็ ปลาที่เราตกมาได้นะทุกคน แล้วก็ ผัก อยู่ตามริม รั้วต่างๆนี่เยอะแยะเลย ยอดกระถิน หรือคนใต้เขาเรียกว่ายอดตอนะครับตอเบา ยอดตอเบานะทุกคนนะ นี่เป็นไงงามๆเลยทุกคนเลือกเด็ดได้เลย <coughs> ยอดที่สวยนะพอมันโดนน้ำฝนแล้วยอด เขาจะสวยมาก นี่เลยครับทุกคน แล้วก็เด็ดแบบนี้เลยนะทุกคนนะ อ่ะทุกคนไอพี่ เอาถือลูกถือ เอาไกลไหมพ่อ มา จับดิเดี๋ยวพ่อชี้ยอดไหนจะตัด เอาดิ จับข้างบนนั่นแหละจับ โอเค นั่นแหละเดี๋ยวดูยอดไหนสวยๆ เลือกยอดที่สวยๆก่อน นี่ยอดนี้ยอดนี้ ยอดนี้ โอเค แล้วก็ ยอดนั้นมันต่ำไปประวานมาดูฝั่งนี้ดิ ยอดนี้ได้ยอดนี้ได้ ยอดนี้ ยอดนี้ได้นะคนนะ ไหนดูได้เยอะพอสมควรหรือยัง
เอาอีก
โอเคเราก็เดิน
ยอดนี้ได้ไหม
นี่ยอดนี้ยอดนี้สวย หลังจากตกปลาเสร็จนะทุกคนนะเราก็ ก่อนจะกลับบ้านเราก็หาผัก โอเคหาผักโอ้ดิ เป็นป่าเลยนะครับ ยอดกระถินเนี่ยรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างขึ้นเยอะนะทุกคนที่ไหนก็มี ทุกที่ก็น่าจะมียอดกระถินนะทุกคนนะแล้วก็ กลิ่นเขาจะแรงหน่อยนะแต่กินมันเวลาเรากินแล้วก็ คนเคยกิน เขาก็จะรู้สึกว่าโอเคชอบกิน นี่ดูยอดที่สวยเลยนะอวบๆเอามือขึ้นไปเดี๋ยวโดน ตัดเหลาไอ้ผี มีกันนี่กัน มียอดสวย
ทำไมถึงไอ้พี่เข้าไปได้อะ
เรามาอยู่ข้างนอกไงเราวัน
มาถือกระถินให้พ่อ
ไม่ต้องอ๋อไอพี่มาถือนี่ยอดนี้ก็สวย ยอดนี้เล็กไปเล็ก นี่ครับ นี่หลังจากเราตกปลาเสร็จก็ หาผักไป
ใครอยาก
เพื่อที่จะทำ
กับข้าว
กับข้าวกันเย็นนี้นะทุกคนนะ
ใช่ใครอยากจับปูก็มาจับได้เลยนะเพราะขาน้ำลงปลา
ใช่วันหยุด
ปูเพียบเลย
ปูเพียบเลยนะตอนน้ำลงมันจะมีปูนะทุกคนแต่ว่ามันจะต้องลงไปดูที่ชายเลนนู่นนะทุกคนนะแต่เราไม่ วันนี้เราเตรียมน้ำจืดมาน้อยนะ เราก็เลยไม่ลงดีกว่ามันเปื้อนรถ เข้าใจไหม เข้าใจไหมลงมา เรานั่นไม่ช่วยเพื่อนเลยนั่นมา ระวังลวดหนามนี่ให้พี่ยอดนี้ได้อยู่ นี่เอา โอเค มาพี่ข้ามมาทางนี้ข้ามมาทางนี้ ไม่อะ
พ่อนี่มีกับดักด้วยกับดักปลา
เฮ้ยอย่าไปเอามันตานี่ยอดนี้สวย โอ เค ได้พอสมควรได้ยัง นี่ครับกินกับส้มตำนะคนนะ กินกับส้มตำเขาเรียกยอดตอเบานะทางใต้นะ
เอาไปแบ่งให้กระต่าย
ทางคนภาคกลางเขาเรียกยอดกระถิน
พ่อสายฟรีสายฟรี
สายฟรีอะไร
อะไรเนี่ยสายอะไร
สายว่าว สายเชือกมัดว่าวเขามั้งหรือสายเบ็ด อย่าไปดึงเดี๋ยวโดนเบ็ดเกี่ยวมือแล้ว แล้วก็มาเลาะหา ทางนู้นทางนู้นพี่ไอ้ประวานมานี่แล้ว มาทางนี้
กระติกมากเลย
นี่ก็ ตอนนี้น้ำมันแห้งนะ
ไปอยู่ข้างแล้วไม่มีเรือปูเพียบเลยนะครับทุกคน
น้ำมันแห้ง ทุกคนนี่ตรงบริเวณสะพานป่าหลายโอ้นี่ยอดตอเบา จัง ไอพี่มึงถึงไหมวะ
ทุกคนมีข้าวสาลีด้วยนะครับ
อันไหน
อันไหนวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วพี่อยากรู้ใช่ไหมว่าข้าวสาลี
อ่ะช่วยถืออันนี้ช่วยถือ
ไม่
ไอพี่ถือถ่ายพ่อเดี๋ยวพ่อจะตัดถ่ายโฟกัสไปที่ตรงที่พ่อตัดยอดนะ
อืม
นี่
นี่
ยอดต่อสวยๆ ไป
ครับทุกคน
<coughs> ทุกคนนี่เห็นไหม
ทุกคนครับ
นี่นะครับ
ใครจะจับปูก็มา
คันมากเลยนะ
นะครับ
รกมากเลยนะ
ใครจะหาหอยก็หาหอยได้เลยนะครับ
หอยเพียบเลยปูด้วย
แต่พวกเราเก็บกันไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับยังเหลือเยอะครับ
ยังเหลือปูเพียบเลย
ทุกคนไปเอาปูนะ
ยอดสวยๆเลยยอดสวยๆอวบๆเลยทุกคน
นี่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 
อันนี้
ไอ้นี่ไอเด็กดื้อนะไอเด็กดื้อนะ
ไอปลาวานเด็กดื้อมากกว่า
ตบปาก
เพื่อนเล่นเนี่ย
พูดให้ดีพูดให้ดี พูดออกสื่อพูดไม่ดี คลิปนี้ก็ ตกปลาเสร็จแล้วก็นี่ยังไงยอดตอสวยๆ
ยอดกระถินกับยอดตอ
ยอดนี้เยอะกัน
ทุกคนดูวิว
เดี๋ยวมาทางนี้
เห็นบ้านด้านบนไหมครับเห็นอยู่นะ ตัวเล็กๆนู่นอ่ะเห็นไหมในกล้องอ่ะ
โอ้ยทำไมยอดนี้ยอดใหญ่จังวะ ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป ถ่ายแค่ตรงนั้น โอ้ยนี่ยอดใหญ่มากเลย เยอะ เอ้ย นี่ผลไม้ของดี ประเทศไทยทุกคน เก็บไปกินกับ น้ำพริก
ส้ม ตำกับน้ำพริก
น้ำชุบได้เพ โอเค นี่
ตรงนู้นเขาไม่รู้เรียกว่าอะไรนะข้างในนะทุกคน
ป่ายากปลาวันไม่ต้องขนาดนั้น
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อย่ามั่ว มันเป็นคลอง
มันเป็นท่อระบายน้ำ
ยอดตอสวยๆทุกคน อุ๊ยเห็นไหมรองเท้าครูอยู่ไหนวะ
วิวสวยมากเลยอะ
ถ่ายพ่อ
วิวสวยมาก
ไปตรงนี้เดี๋ยวไปตรงนี้3 ยอด4 ยอด
ทุกคนเห็นผาด้านบนไหม น่าเห็นอยู่นะในกล้องอะ
เย็บ พอแล้วมั้ง โอเคมา
ทุกคนไป วันนี้ก็บ๊ายบายนะ
อย่าพึ่ง เจ้าตา
ดูวิวนะ สวยมากเลยนะ
ก็ทุกคนก็ดูวิวไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็นี่
นี
ยอดตอสวยๆยอดกฐินสวยๆเลยทุกคน
่ กระถิน
เราก็ จะเอาไปทำ
พ่อปูพ่อปู
กับข้าวอะไร
ปู
ปิ๊บ
ถ่ายไหม ตรงนู้น
ไหน
ตรงนู้น
แต่ไม่เห็นหรอก
ในกล้องอ่ะ
ไม่เอามันแลไม่เห็น ต้องลงไปข้างล่าง
ต้องปูดำๆพวกนู้น
ต้องลงไปข้างล่างเนาะ สำหรับวันหยุดของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคนนะ อะไรที่พอเก็บไปทำกับข้าวได้แล้วก็ จะหาไปเรื่อยๆถ้าไม่ได้ปลาก็ได้ปูไม่ได้ปูก็ได้หอยแล้วแต่ว่า เราไม่ได้เน้นอะไร
ถ้าไม่
จัง
ได้ปูก็ได้หอย
ก็ตอนนี้ก็น้ำลงเยอะน้ำลงเยอะมาก บริเวณตรงนี้น้ำลงเยอะมากจะมี เขาจะมีคน หาหอยอยู่ฝั่งนู้นทุกคนเห็นไหมหนู นี่เห็นไหมครับชาวบ้านเขาจะหาหอยตอนที่น้ำมันลงนะทุกคนนะ นี่กระลุย กระลุยกระลักกระลุย เห็นไหมทุกคน
โคตรเยอะเลยทุกคน
เห็นไหมทุกคน ใช่ แล้วตรงนี้จะมีบริเวณเป็นแพพักด้วยนะทุกคนนะ ตรงเนี้ยจะเป็นแพพักแพกระชังเลี้ยงปลาเขาก็จะให้คนเช่า นอนเช่าตกปลานะทุกคนเห็นไหม เวลาน้ำลงนี่ปั๊บมันจะเป็นเลนหมดเลยทุกคน
สามารถมาจับปูได
ตรงนี้เราจะมองเห็นพ้ระองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน นี่คือพระองค์ใหญ่เลยซูมให้ดู จบ อ๋อเต็มที่แล้วนี่ได้แค่นี้ พระองค์ใหญ่นะ ตรงนี้ก็ไปบริเวณ
ทุกคน
สะพานป่าหลาย
ใค รอยากทำอาหารก็ทุกคนก็สามารถมาจับปูที่นี่ได้แล้วก็มาเก็บกระถิน
ป่าหลายนะทุกคน ใช่ใช่ใช่
ผักอะไรที่นี่ได้
แล้วก็สามารถ หาหอย แบบนี้ได้นะทุกคนนะเขี่ยหอยหาแบบนี้เลยนะ
แบบนี้เลยที่พวกเราขุดเป็นโพรงเป็นโพรงกัน
เป็นลอยๆพันนั้นนะเป็นลอยๆพันนั้นแหละ
โอ้ย ขอ
ไอ้น้องมาไอ้โลมาเดี๋ยวมันช้ำหมดลูก
ถือได้ไหม
ไม่ต้อง มันช้ำหมด
แปลงร่าง จะแปลงน้ำเป็นหน่อบ้าน แปลงน้ำเป็นหน่อบ้าน
ก็ ประมาณนี้นะทุกคนนะก็สมควร แก่การ <coughs> รับชมแล้วล่ะ
ทำกับข้าววันนี้
ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็
แน่จริงมาไล่เราให้ได้
กดติดตามด้วยนะทุกคนนะถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆของเรา วันหยุดหรือวันนั้นเราก็จะหาทริป
จ้ะ
ต่างๆมาให้เพื่อนดู อย่าลืมกด Subscribe
กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนอะไรด้วย
แล้วก็กดคอมเมนต์กดไลค์ก็ได้นะทุกคนนะใครอยากจะ
กดไลค์ด้วยนะครับ
รู้ใครอยากจะถามอะไรก็
คอมเมนต์มาได้เลย
คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะสถานที่อะไรยังไงเอ่ยอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะ
ตามที่ใต้ล่างเลยครับ
ครับ
ตามที่ใต้ล่างเลย
แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชม
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายนะครับสองคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายครับ
บ๊ายบา
สวัสดี
ยสวัสดีครับ